อันนี้ขายเท่าไหร่นะพี่คันทุนน้อย
ตัวนี้สองแสนห้าพอครับเล่มทะเบียนพร้อม
สองแสนห้าพร้อมทะเบียนนะครับ
อ่าเครื่องร้อยเก้าห้านะตัวนี้
ร้อยเก้าห้าโอ้โห
อ่าหกหก เอช อี หนึ่ง
เครื่องใหญ่ด้วยนะ
ใช่นี่เครื่องแต่ว่าเครื่องมันจะหลวม เครื่องหลวมแต่มานั่นแหละผมซื้อผมไม่ได้ไปดู
เอาเนี่ยนะครับ
อ่า
รถดำ รถดำทุนน้อยเอา ร้อยเก้าห้า สองแสนห้าครับเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ
ครับเย็บหน้าหลัง
เอฟหน้าหลัง โอ้เครื่องได้นะเนี่ย
เครื่องร้อยเก้าห้าครับ
ร้อยเก้าห้านะครับแต่ว่าเครื่องรวม
เครื่องหลวม
ต้องเอาไปเช็คหน่อยนะครับ
ก็
ยังไม่หมดครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้อะไรพี่
เป็นล็อกกี้ติดเคน
ร็อกกี้ติดเคน
เครื่อง หก บี จี
หก บี จี
ครับ เป็น power เอฟหน้าหลัง
นี่นะครับ กระบะเทรลเลอร์ด้วย
อ่าเป็นกระบะเทรลเลอร์ด้วย ขึ้นรถเกี่ยวพวก
โอ้โห
พวกปลดหนี้ได้
นี่ครับ
พวกปลดหนี้พวก หรือว่าจะเป็นพวกไอ้ประมาณหนักหกตัน หกตันได้
ประมาณหกตันรถเกี่ยว
ใช่ ขึ้นรถเกี่ยวหกตัน
ว่ามันเป็นหกล้อนะครับ
อ่าเป็นหกล้อครับ เครื่องดีก็ที่สวยเลยตัวนี้เคน สองตันห้า
เท่าไหร่นะครับพี่คันนี้
คันนี้อยู่ สามแสนห้าครับ
สามแสนห้า
ครับเล่มทะเบียนพร้อม ภาษีภาษีน่าจะขาดปีหกสาม
สามแสนห้าครับ มีเคนด้วยนะครับ
อ่า คุ้มครับคันนี้คุ้มเลย ใช้งานดีวิ่งทางไกลได้สบาย
ยังไม่หมดข้างหลังก็มี
ยังไม่หมดครับ
เยอะมากนะครับ
แล้วก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็น
ร้อยสิบห้าหรือเปล่า
ร้อยสิบแรงตัวนี้
ร้อยสิบแรง
ครับตัวนี้จอดนาน
อ๋อ
ตัวนี้ขายแสนสาม
แสนสาม
ครับ ร้อยสิบแรง
คันนี้แสนสามนะครับ
ครับ
อันนี้ขับได้ไหมพี่หรือว่ายัง
ขับได้ครับเอาแบบใส่ขับได้เลย
อ๋อสตาร์ทติดนะครับขับได้เลย
ครับ แล้วก็จะมี
แสนสามมีเล่มมีอะไรไหมพี่คันนี้
เล่มทะเบียนพร้อมครับ
เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ
ภาษี
ราคาไม่แพงครับ
เล้าใจเลยครับ
น่าจะเก็บสีให้ด้วยนะเนี่ย เก็บสีให้แล้ว
เก็บสีแล้วก็มาจอดครับ
เครื่องร้อยสิบนะครับคันนี้ ใส่แบตขับได้เลย
ครับ แล้วก็จะมีหัวยาว
หัวยาว
ครับ หัวยาวคันนี้อยู่เจ็ดหมื่นเล่มทะเบียนพร้อม
เจ็ดหมื่นบาทนะครับ มีเล่มมีอะไรพร้อม
ขับได้เหมือนกันตัวนี้เครื่องดี
ขับได้เลยครับคันนี้
คันนี้เล่มทะเบียนพร้อมแต่ภาษีภาษีขาด
ภาษีขาดเกิน
ครับภาษีขาดเกิน อ่านี่ครับแล้วระวังระวังแตนนะครับ ตรงนั้นมันจะมีแตนหรือเปล่า ที่ว่าเขา
นี่นะครับเจ็ดหมื่นบาทคันนี้
ข้างในนั้นก็จะเป็นหน้าลิงหน้าลิงไม่มีทะเบียน
ขับได้ คันนี้หน้าลิง
อ่าตัวนี้
คันนี้หกหมื่น
ใช่หก
ไม่มีเล่ม
หกน็อตหน้าหลัง
หกน็อตหน้าหลัง
ฮีโน่ เครื่องร้อยแรง เครื่องดีคิวร้อย
หนึ่งร้อยแรงม้านะครับหกหมื่น เครื่องติดแต่ว่าพวกเบรกคลัตช์ยัง
อ่าเบรกครับต้องไปเช็คเอา
ใช้ไม่ได้ ต้องไปเช็คเอง หกหมื่นนะพี่
ใช่ครับ รีบมาเอาเดอร์ก่อนที่จะตัดอะไรขาย
หกหมื่น นะครับเอาพี่แกบอกรีบมาเอา เดี๋ยวอีกพักหนึ่งจะตัดแล้ว
มันเยอะเกินละ
เยอะมาก
ร้านของเก่ามาติดต่อทุกวัน <laughs> อย่าทำไรมาติดต่อทุกวัน
ต่อครับเหลืออีกนิดหน่อย ครึ่งทางแล้ว
<laughs> จะเทิร์นมาเอาให้เต็มที่เลย ตัวนี้ อ่าตัวนี้จะเป็น เอฟ อาร์ อาร์ เดิมทีเป็นล็อกกี้
เอฟ อาร์ อาร์
วางหัวใหม่
อ๋อ
แต่ว่าเครื่องเป็นเครื่อง หก บี ดี เคนเคนสองตันห้า ตัวนี้เป็นหัวเดก้า วางหัวมาใหม่เลย
หกล้อเครนครับคันนี้
อ่า คันนี้อยู่
วางอยู่นี่หรือว่าวางที่ไหนพี่
วางที่นี่ครับ
วางอยู่นี่นะครับแต่ก่อนเป็นหัวร็อกกี้
อ่าสามแสนเก้า ครับอันนี้สามแสนเก้าหัวยังไม่ได้ลงเล่มนะ
สามแสนเก้าหมื่น โอ้โห สามแสนเก้าครับคันนี้
ของเคน
ได้หัวเดกาด้วยครับ แต่ว่ายังไม่ได้ลงเล่มนะครับ
หัวเป็นหัวนอกครับตัวนี้
นี่ครับ
หัวเล็กกาตอนเดียว
มเจ็ดเก้า
เคนลงเล่มแล้วตัวนี้
โอเคเอา
ก็เทรลเลอร์ตัวนี้ก็สองหมื่น
สองหมื่น
หกล้อคันนี้เล่มทะเบียนพร้อมเหมือนกัน ตัวนี้แปดสิบห้าแรง
อ๋ออันนี้นะ
ที แอล
ที แอล
อ่าตัวนี้ขายสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า
ครับถูกไปเลย
นี่ครับหกล้อ
อ่าบอกว่ามาจากช่องหมูเห่าเครื่องบิน
ถูกๆเลยครับ โอ้
ได้ราคานี้เลย
สี่หมื่น
สี่หมื่น
สี่หมื่นเท่าไหร่นะพี่
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้า
ครับ
เอาหกล้อสี่หมื่นห้าครับ ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อีก นี่ครับ คันนี้น่าจะเก็บสีให้ด้วยนะ จะเก็บสีให้แล้วนะครับ
แล้วก็จะมีรถดำยางเก้าตัวนั้นตามสภาพ
คันนี้
ตัวนั้นขาย เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
ครับ
อันนี้เราพี่เจ็ดหมื่น
ใช่ครับ
โอ้โห
เจ็ดหมื่นไม่มีเล่ม ตามสภาพไม่ได้ลองเครื่องเหมือนกันตัวนี้
คันนี้ยังไม่ได้ลองไม่ได้อะไรนะครับ
มันเป็นรถลูกค้ามาตีเทิร์น
ขายเจ็ดหมื่นโอ้รถดำยางเก้าครับ
เครื่องน่าจะเป็นเครื่องนิสสัน เครื่องน่าจะเป็นเครื่องนิสสันนี่แหละ
อันนี้ขายตามสภาพเลยนะครับ
ตามสภาพตามสภาพเลย
ยังไม่ได้เช็ค
เจ็ดหมื่นเอาไปตัดอะไรก็คุ้มครับ
เจ็ดหมื่นบาท
ดำขึ้นอะไรดำก็โอเคอยู่นะ
เป็นรถดำนะครับ
อ่าดำก็พื้นก็ไม่ผุ
<coughs>
ก็เทรลเลอร์ตัวนี้ขึ้นแมคโคร พี พี หกสิบ
เนี่ยเทรลเลอร์
เดิมทีเจ้าของเดิมเขาขึ้นโกบีหกสิบ
อ๋อขึ้นรถแมคโครนะครับ
ตัวนี้เป็นแปดล้อ แปดล้อต่อใหม่ๆเลยตัวนี้
หกสิบ แปดล้อ
ใช่ ขึ้น พี พี หกสิบขึ้นรถเกี่ยวก็น่าจะโอเคอยู่นะ ทำสะพานใหม่ ตัวนี้ขายห้าหมื่น
ห้าหมื่นครับ เทรลเลอร์ลากพ่วงเยอะนะครับอยู่นี่เยอะมากเลย ลองมาเลือกดูนะครับ
แล้วก็ตัวนี้ก็ซากรถไถ
อันนี้ซาก
ซากรถไถติดตักตัวนี้สองหมื่น
สองหมื่น
อันนี้ก็ซากรถโฟล์คลิฟต์อะไรไม่รู้ <laughs> มีเครื่องด้วยเครื่องเครื่องเครื่องติดนะตัวนี้เครื่องสูบเดียว เครื่องน่าจะเป็นเครื่องอะไรไม่รู้
อ๋อนี่นะเครื่องติดอยู่
ใช่ครับเครื่องติดขับได้ อันนี้หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
ครับ
ทั้งคัน
ใช่
อ๋อ
เอาไปเลย
เป็นโฟล์คลิฟต์
แล้วตัวนี้ก็จะเป็น รถ อะไรไม่รู้ <laughs> มันมีเกรดหน้าอยู่
มีเกรดด้วย
มันเป็นยี่ห้ออ่ามันเป็นยี่ห้อดอย ตัวนี้ก็เอาแบบใส่ขับได้เลย
อันนี้ขับได้อยู่
ขับได้ครับเป็นโฟร์วิวด้วย
<laughs> อ้าวคันนี้ยังขับได้อยู่นะครับ
ขับเครื่องสี่ล้อ
มันมีเกรดหน้านะเนี่ย
อ่า
นี่ครับ
ตัวนี้ขายสี่หมื่น
สี่หมื่นนะครับ
ครับขับเคลื่อนสี่ล้อใช้งานได้ปกติเลยตัวนี้
โอ้ ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยครับ
ครับ แล้วก็ถัดไปตรงนั้นก็จะเป็นดัม เอ็น เค อาร์
อันนี้
ตัวนั้นวางเครื่องร้อยสิบห้านะครับตัวนั้น F หลัง ไม่มีทะเบียน ตัวนั้นขายเจ็ดหมื่นพอ
เจ็ดหมื่น
อ่าขับได้เครื่องหลวม
คันนี้นะครับเจ็ดหมื่น
เครื่อง เครื่องเป็นเครื่อง สี่ บี ดี หนึ่ง ร้อยสิบห้าเลย
สี่ บี ดี หนึ่ง ร้อยสิบห้า นะครับ แต่ว่าผมเป็นรุ่น เอ็น เค อาร์
เอ็น เค อาร์
จะเป็นหัวแคบนะครับแต่ว่าวางเครื่องร้อยสิบห้า วางเครื่องหัวหัวกว้าง ตรงนี้ก็เยอะนะครับเยอะมาก
หัวแปรคันนี้ก็ขายครับหัวแปรคันนี้ขายหัวคัสซี ขายไปนี้เลยหัวคัสซีเทเลอร์ เอาหกหมื่นเล่มทะเบียนพร้อม
คันนี้นะ
ใช่ครับ
หกหมื่น
เครื่องเครื่องเครื่องหลวมหน่อยเครื่องหลวม
เครื่องรวมหน่อย
อ่าหกหมื่นพร้อมหางเทเลอร์
หกหมื่นนะครับ กระบะเทรลเลอร์
อ่าถูกกว่าอีแตนครับ
มีบันได
มีบันไดไฮดรอลิกพร้อม
อ่าหกหมื่นครับ
ชุด ปั่นปั๊มก็ยังอยู่ แล้วก็ หกล้อตัวนี้เอ็นพีอาร์
หกล้อ คันนี้
อ่า เอ็น พี อาร์ ตัวนี้ร้อยสิบแรง
ร้อยสิบแรงครับ
ตัวนี้ขายเหมือนกันเอาแสนสามเล่มทะเบียนพร้อม
แสนสาม นี่ครับได้นะพี่
เขาได้เลยครับตัวนี้
แสนสามครับ พร้อมเล่มทะเบียน เป็นหัวคาซีนะพี่
ครับผมหัวสี่ตัวนี้ เอส หน้าแต่ว่าข้างหลังเป็นธรรมดา เห็นไหม
อ๋อครับ คานหน้าเป็น F
ครับ แล้วก็จะมี ตัวนี้ก็หัวคัสซีเหมือนกัน
อันนี้
ตัวนี้ร้อยยี่สิบ
นี่ร้อยยี่สิบครับ
พร้อมใช้งาน
หัวคัสซี
เอ็น ทีอาร์ หัวการ์ตูน
คันนี้เท่าไหร่ครับ
พร้อมใช้งานตัวนี้อยู่สองแสนสองครับ
สองแสนสอง
เย็บหน้าหลัง พร้อมใช้งานเลย
อันนี้ เฟืองท้ายใหญ่แล้วนะครับ F หน้าหลังหัวการ์ตูนครับ
ครับหัวการ์ตูนละ จิ้มพร้อม
สองแสนสองหมื่นนะครับ
ครับผม แล้วก็จะมีแมสซี่แมสซี่ตัวนั้นร้อยแรง
ตัวนี้
อ่า แมสซี่ร้อยแรงตัวนี้ก็ เอาแสนห้า
แสนห้า
ครับ
อันนี้แสนห้านะครับ
ได้คันหน้า ครับ รถใช้งานได้ครับสตาร์ทติดขับได้แต่ว่ายังไม่ได้เก็บรายละเอียด
โอ้โห เริ่มเลย คันนี้ใหญ่นะครับ
อ่าร้อยแรงครับ
โอ้รอยแรงเลยนะครับ
คานหน้าก็ยังใช้ได้ปกตินะ
แมสซี่ครับ เนี่ย อันนี้ก็สวยนะครับร้อยยี่สิบแรง นะครับหัวการ์ตูนสองแสนสองหมื่น
เครื่องดีแท็กซี่สวยเลยตัวนี้ พอดียกกระบะออกว่าจะเอาไปทำน้ำยังไม่มีเวลา แล้วก็จะมี สิงห์เทคอีกคันนึง
คันนี้
อ่า สิงห์เทคคันนี้ ขาย เท่าไหร่ดี ขายสักสองแสนห้าพอครับ
สองแสนห้าโอ้โห
มาเอาไปเลย
นี่ครับสองแสนห้า
อ่ารถสตาร์ทติดขับได้เล่มทะเบียนพร้อม
ดูครับหกล้อ สองแสนห้าครับคันนี้ ขายถูกๆเลย กระบะนี่ให้ไหมพี่
อ่า ตัวนี้มีกระบะให้
มีกระบะให้
ครับมีกระบะเป็นกระบะคาโก้ให้ แต่ว่าชุดนี้ผมจะถอดออก
สองแสนห้าอ๋อตัวนี้ไม่ได้นะครับ
อ่าฮะแต่ว่าให้กระบะธรรมดา
ให้ใส่กระบะธรรมดาให้
ใช่
นะ นี่มันเหมือนกระบะสไลด์เลยเนาะพี่
อ่าฮะ
อ๋อแต่คือราคานี้ไม่ให้นะครับถ้าอยากได้ก็เพิ่มตังเอาเนาะ
อ่าถ้าอยากได้ตัวนี้เพิ่มตังค์เอาครับ
อืม
แต่ว่ามีมีกระบะธรรมดาให้กระบะคาโก้เหมือนกับไอ้คันนั้นแหละ
ครับ คือราคาสองแสนห้าก็จะ
เรื่องของเรื่องว่าจะยกของคันนั้นแหละมาใส่คันนี้
ยกกระบะอีกอันหนึ่งให้นะครับ
อ่าฮะ
ภายในโอเค นี่ครับ โอเคอยู่นะ สองแสนห้าหมื่น นะครับ นี่แมคโคร
ตัวนี้ติดจองแล้วครับรอส่ง
ติดจองแล้ว
สุพรรณบุรี
โอ้ไปไกล
นี่รอ ลูกค้าอยากได้แท็กไหมเปลี่ยนให้เลย ก็เลยรอแท็กอยู่ <laughs> พอละรอส่งผู้ที่ส่งคุไอ
อ๋อ
บุรีรัมย์
อันนี้ละพี่อันนี้เนาะ
ใช่ครับ ว่าชุดนี้
ติดจองนะครับ
ลูกลูกค้าซื้อเป็นรอส่ง
นี่ก็ติดจอง
รอรอส่งวันที่เจ็ดอันนี้ ขอนแก่น
อ๋อคันนี้ไปขอนแก่น
ครับ แล้วก็ ดูตรงนี้ก็
เยอะเยอะมาก
อันนี้เป็นดัม ที แอล
อันนี้รถดำนะครับ
แปดสิบห้าแรง
แปดสิบห้าแรง
เล่มทะเบียนพร้อม ภาษีขาดเกิน อันนี้ขายแปดหมื่น
แปดหมื่นครับ โอ้รถถูกๆเยอะเลยนะครับ ใครสนใจก็มาดูได้นะครับ
หมื่น ก็คันนี้ อันนี้ลูกค้าจองข้ามปี ยังไม่มาเอา อ่าก็ตอนนี้ขายใหม่ครับ ตอนนี้ขายอยู่ห้าหมื่นพอ
ห้าหมื่น
เล่มทะเบียนพร้อม
เป็นหกล้อนะครับ
อ่าภาษีตัวนี้เป็นป้ายเล็กนะป้ายเล็ก
ป้ายเล็ก
ใช่ใช่
ป้ายเล็กมันคือยังไง
เป็นป้าย ป้ายรถ ป้ายรถทำอ่าเหมือนมันไม่ใช่
ไม่ใช่หกล้อ
อ่ามันเป็นเหมือนป้ายสี่ล้อกลางอ่ะ
อ๋อ
อ่าเป็นป้ายเล็ก
ขายห้าหมื่น
ขายห้าหมื่น
พร้อมเล่มทะเบียน
เล่มทะเบียนพร้อม คันนี้ขายซาก รถขับได้ปกติ
โอ้อันนี้
มีรอยชนชนข้างหน้ามา
เชฟโรเลต
ครับขายซาก
ขับได้เหรอพี่
ขับได้ครับ
ขายเป็นซากนะครับ
ขายซากตัวนี้ขายหกหมื่น
หกหมื่นบาท
ครับไม่มีเล่มนะตัวนี้
ข้างในก็ยังสวยๆอยู่เลย
อันนี้ไปชนท้ายแมคโครมา
โอ้เป็น ชนมานะครับ
ชนมาแต่ว่าขับได้ตอนนี้ก็ยังขับได้ตอนนี้สตาร์ทติดขับได้
เนี่ยสวยๆเลยครับ หกหมื่นบาทคันนี้ ดูแม็กครับ อ๋อเนี่ยนะครับ ขับได้นะครับ หกหมื่นบาท เสียแค่นิดเดียวนะครับชนนิดเดียวเอง นะชุดหน้า แต่ไม่ถึงเครื่องไม่โดนหม้อน้ำนะครับดูแม็กก็ นี่ครับ โหสวยๆเลยนะคันนี้ ภาษีก็ไม่ขาดนะครับ เอาต่อครับใกล้จะหมดแล้ว
อันนี้เป็น เอ็น เค อาร์ ร้อยสิบ
คันนี้ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ
อ่าเป็นเครื่องร้อยสิบเลย
เป็นหกล้อช่วงยาว
สี่ บี อ่า เป็นสี่ บี สี่ บี อี หนึ่งร้อยสิบพร้อมกระบะเทรลเลอร์
อ๋อ เป็นเทรลเลอร์ด้วยนะ
ใช่
นี่นะครับ
ขึ้นรถเกี่ยวเจ็ดสิบได้ เก้าห้าได้ เก้าห้าได้
อ๋อขึ้นรถเกี่ยวได้ครับ เท่าไหร่ครับพี่คันนี้
ขึ้นเก้าห้าได้ ตัวนี้แปดหมื่นห้าครับ ไม่มีเล่ม
แปดหมื่นห้าพันนะครับ ไม่มีเล่ม แปดหมื่นห้าพัน
พร้อมใช้งานเลยตัวนี้
พร้อมใช้งาน นะครับ หมดหรือยังครับ
แล้วก็
เหลือคันไหนต่อ
แล้วก็อ๋อตัวนี้ขายแล้ว ตัวนี้ขายไปยก
อันนี้ขายแล้วนะครับ คันนี้ขายพร้อมกับรถเกี่ยวทั้งเทรลเลอร์ ตอนนี้เขากำลังต่อ ต่อกันชนนะครับ เพื่อที่จะลากเทรลเลอร์นะครับ แล้วก็รถเกี่ยวเอาไปด้วยนะครับ
รถแหนบให้ลูกค้า
อ๋อครับ
ลูกค้าจะลากรถเกี่ยวไปเลย
ก็คือรถซื้อที่ร้านนี้เลย ซื้อที่นี่นะครับ แล้วก็ซื้อ รถเกี่ยวด้วย ซื้อเทรลเลอร์ด้วย
เรื่องด้วย
โอ้โห
รถเกี่ยวคันนี้แหละ
คันนี้
อ่า อันนี้กำลังเอาเข้ามาเก็บรายละเอียดให้ลูกค้า
ครับ
แล้วก็จะมี ดี ที เก้าห้า
คันนี้
เก้าห้า
มีเจ้าของยังครับพี่
ยังครับ อันนี้เพิ่งมีช่วงล่างมันแบบ
อ๋อคันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ
อ่า
มีเล่มทะเบียนพร้อม สองแสนเก้าหมื่น
ครับผม สองแสนเก้าหมื่นบาท
นะครับ พร้อมใช้งาน อ๋อล้อแท็กไม่ค่อยสวยนะครับ อันนี้พี่พิทักษ์เกี่ยวเอง เมื่อ หน้าเกี่ยวเมื่อกี้ได้ไปประมาณสี่ร้อยกว่าไร่
ใช่ครับต้องได้
ต่อรองได้อีก
ครับผม
ยังไม่หมดครับไปต่อ
ระวังนะครับ
รถยกครับ
อ่า
สิบตัน
อ่า
โอ้โห แสนสองหมื่นครับ นี่นะ เป็นรถยกครับ แล้วก็
ก็จะมีแท็กซี่อันติด
แท็กซี่
ครับแท็กซี่ตัวนี้
รถเก๋งก็มีขายนะครับ
ยังไม่ได้ปลดป้าย
ยังไม่ได้ปลดป้าย
ครับขายตาม สภาพ ก็คือตอนนี้ยังไม่มีเล่ม
ครับ
ขายสามหมื่น
สามหมื่น
ครับ
ขับได้ไหมพี่เนี่ย
ตัวนี้ต้องไล่ระบบน้ำมันทั้งหมด
อ๋อต้องไปต้องไปไล่น้ำมันนิดหน่อยนะครับ
ขับได้ แล้วก็ วีออสตัวนี้ ขับได้ปกติ
วีออส อันนี้ขับได้เลย
เกียร์ออโต้คันนี้ อ่ารู้สึกว่าไฟแนนซ์จะล้มละลาย ก็ ไม่มีงวดนะครับแล้วคันนี้ผมเช็คแล้ว คันนี้ขายห้าหมื่นขับได้เกียร์ออโต้ไฟฟ้า
ห้าหมื่น อันนี้อันนี้สามหมื่น
ครับตัวนั้นสามหมื่นนี่ห้าหมื่น
นี่สามหมื่นอันนี้ห้าหมื่นนะครับ
ตัวนี้เครื่องดีเลยตัวนี้
เครื่องดีขับได้เลยนะครับ
เครื่องดีแอร์เย็น แล้วก็
แอร์เย็นด้วย
จอห์นเดีย
จอห์นเดีย
จอห์นเดียจอห์นเดีย จอห์นเดียตัวนี้ห้าสามหนึ่งศูนย์ตัวนี้ห้าสิบห้าแรง
ห้าสิบห้าแรงม้า
เพลาเดียว
เพลาเดียว
ตัวนี้มีด้านหน้าให้
มีด้านหน้าให้นะครับ
อ่าตัวนี้ขาย ขายอยู่แสน แสนหนึ่งหมื่น
แสนหนึ่งหมื่น
อ่าไม่มีทะเบียนตามสภาพครับ
แสนหนึ่งหมื่นนะครับคันนี้
อ่า เครื่องสตาร์ทขับได้แต่ว่าไปไล่ให้ได้ดิ
ครับได้อยู่นะครับ
แสนหนึ่งหมื่นตัวรถกับใบดัน แล้วก็จะเป็น แอล สี่ห้า
แอล สี่ห้า คันนี้
อันนี้ตามสภาพนี้เลย สตาร์ทติดขับได้เครื่องหลวม
คันนี้เครื่องรวม
ครับเล่มทะเบียนพร้อม
อ่า เล่มทะเบียนพร้อมนะครับขับได้นะครับแต่ว่าเครื่องรวมหน่อย
อ่าเครื่องหลวมครับคันนี้ ยังไม่มีเวลาทำ ขายแสนสอง
แสนสองครับ นี่นะครับ แสนสองหมื่นครับคันนี้
ถูกไปเลย
ก็คือตัวเปล่านะพี่
ต้องบอกต้องบอกด้วยนะว่ามาจากช่องหมูเห่าเครื่องบิน
ต้องบอกว่ามาจากหมูเห่านะครับจะได้ราคาพิเศษ นะครับ หมูเห่าเครื่องบินกับออกัสโปรนะครับ อันนี้ละพี่รถที่ร้านหรือเปล่า
อ่าตัวนี้ก็รถ เทรลเลอร์
ขายด้วยละพี่
เล่มทะเบียนพร้อมเครื่อง
อันนี้ก็ขายนะ
ครับเครื่องตัวนี้เครื่องร้อย
เอาขายครับ
ร้อย ร้อยเก้าห้า
ร้อยเก้าห้า เป็นร็อกกี้นะครับยางเก้าหกล้อ
อ่าตัวนี้เป็นเครื่องเอช โอ เจ็ด
นี่ครับ ขายเหมือนกัน
อันนี้สองแสน
เทรลเลอร์นะครับ สองแสน
สองแสนห้า
สองแสนห้าครับ
เครื่องดีเลยตัวนี้เบรกทิฟฟี่
โอ้โห
เบรกทิฟฟี่พวงมาลัย
เบรกทิฟฟี่พวงมาลัย
power
power
สองแสนห้าพอ
สองแสนห้าครับ นี่นะครับหางเทรลเลอร์ โอ้โห ราคานี้ก็น่าซื้ออยู่นะครับไม่แพง นี่ครับ สองแสนห้าครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นคูโบต้า เอ็ม เก้าพัน
อันนี้ เอ็ม เก้าพัน
แทรกเตอร์
คูโบต้านะครับ
เก้าสิบแรงตัวนี้เก้าสิบแรงเทอร์โบ
เก้าสิบแรงเทอร์โบ
ครับตัวนี้ใช้งานได้ปกติคันนี้อยู่สองแสนสี่
สองแสนสี่
ได้ด้านหน้ากับผ่านหลัง
ด้านหน้าผ่านหลังครับ
เล่มทะเบียนพร้อม
พร้อมเล่มทะเบียน
รถใหญ่เลยนะครับ
สองแสนสี่หมื่นนะครับ ใช้งานได้ปกติครับ
ตัวนี้ก็จะเป็น เอ็น พี อาร์ ร้อยสิบ
คันนี้
อ่าเป็นหางเทรลเลอร์
คันนี้ เอ็นพี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ ครับ
ขึ้นรถเกี่ยว
นี่ครับ
ขึ้นรถเกี่ยวคูโบต้าได้ อันนี้ร้อยสิบแรง ทำสีใหม่แล้ว
ทำสีให้ใหม่แล้วนะครับ
อ่าตัวนี้แสนห้าเล่มทะเบียนพร้อม
แสนห้าครับ
ภาษีมเจ็ดเก้า
ร้อยสิบแรงม้านะครับ
อ่า
ขึ้นรถเกี่ยวคูโบต้าได้นะครับ ต่อมาเลยครับพี่คันนี้
ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ดัม เจ ซี เอ็ม
ดำ
คัสสี่ เอฟ อาร์ อาร์ นะครับ F F S R
เอฟ เอส อาร์
R S S R ใช่ ตัวนี้เครื่อง หก บี เอฟ
ครับ
อ่า ร้อยแปดห้า
ร้อยแปดห้าแรง
ร้อยแปดห้า ตัวนี้ แสนเจ็ดเล่มทะเบียนพร้อมภาษีขาด
แสนเจ็ดครับ
หกสาม
อ๋อ
อ่ามิถุนาหกสามอันนี้
ภาษีขาดหนึ่งปีแสนเจ็ดเนาะพี่
แสนเจ็ดครับ
เนี่ยเป็นรถดำยางกาวนะครับ
อ่าฮะ
แสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ แล้วก็
อันนี้เป็นเทรลเลอร์ขนแมคโคร
วันนี้เทรลเลอร์
เครื่องไม่ติดขายตามสภาพ
เครื่องไม่ติด
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
ครับเป็นมิตซูตรงนี้ เป็นสองคอหลัง ไว้ขนแมคโครเล็ก
สองเพลาหลัง
ขึ้นแมคโครสามสิบได้
นี่ครับ
ยางก็มีแตกบ้าง
สามหมื่นห้าเลยพี่
ครับผม
สามหมื่นห้านะครับ เป็นกระบะเทรลเลอร์ครับเอาไว้ขึ้นรถแมคโครเล็กนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นสองเพลา ยังไม่ติดเนาะ
ยังไม่ติด
เครื่องยังไม่ติดนะครับ
มาสภาพนี้เลย
ขายตามสภาพ โอเคครับ
แล้วก็จะเป็น เอ็ม ห้าพัน
เอ็ม ห้าพัน
แท็กเตอร์
นี่ครับ
ตัวนี้ก็ สองแสนสอง
สองแสนสอง
ครับ เล่มทะเบียนพร้อมแถมด้านหน้าผานหลัง
มีด้านหน้ากับผ่านหลังนะครับสองแสนสอง
ครับ
พร้อมเล่มทะเบียนนะครับ
<coughs> แล้วก็โฟล์คลิฟ โตโยต้า
โฟล์คลิฟต์อ่ะตัวนี้ครับ
ตัวนี้อยู่หนึ่งแสนบาทพร้อมใช้งาน
หนึ่งแสนนะครับ
ใช่ตัวนี้ยกตันห้า
ตันห้าครับ
ครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นรถเก่านอกมาใช้งานในไทยประมาณสองปีสามปีประมาณสามปี อ่าตัวนี้เป็นใช้แก๊ส
นี่ครับ เป็นรถแก๊ส
อ่าใช้แก๊ส
ใช้งานได้ปกติ
ใช้งานได้ปกติครับตัวนี้
ครับ
ซากแม็กซี่ตัวนี้ขายอยู่สามสามหมื่นเผื่อใครเอาไปทำอะไร
ซาก สามหมื่น นี่นะครับเมสซี่
อ่า
ขายเป็นซากนะครับขายเป็นอะไรนะครับ
สามหมื่น
ตัวนี้ละผิดเนี่ย
เดี๋ยวอินเตอร์ตัวนี้ก็สามหมื่น
นี่ก็สามหมื่น
ครับ เอาไปแยกอะไร
คันละสามหมื่นนะครับสองคันนี้นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นวีโก้
วิโก้ตอนเดียว
วีโก้หัวเดียวเครื่องสองพันห้า
สองพันห้า
ครับ ตัวเจ ตัวนี้ปีสี่ ปีสี่แปดตัวนี้อยู่แสนสอง
แสนสอง
ไปต่อทะเบียนเอา
แสนสองนะครับ
ต่อทะเบียน เล่มทะเบียนพร้อม
เล่มทะเบียนพร้อมแต่ว่าทะเบียนขาด
ขาดเกินเกิน
ขาดเกินอ๋อทะเบียนขาดเกินนะครับ อยู่แสนสองหมื่นนะครับคันนี้ ใช้งานได้ปกติ
วีโก้ราคาไฮเกอร์
ก็ไม่แพงนะครับแสนสองเนี่ยนะครับ
หน้าหลังเดิมครับขาหน้าเดิม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นคูต้าแอล
อันนี้ละพี่สี่สิบห้า
สี่สิบห้า ด้านหน้าผ่านหลัง
แถมด้านหน้าผ่านหลังนะครับตัวนี้
ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท
แสนเจ็ดหมื่น
เล่มทะเบียนพร้อม
เดี๋ยวดูหน่อยครับ แสนเจ็ดนะครับ มีใบหน้าด้านหลัง มีด้านหน้าผ่านหลังแถมให้นะครับ
ครับเจีย
อันนี้ก็คือวีโก้แสนสองนะครับ ทะเบียนขาดเกิน เล่มทะเบียนพร้อมนะครับแต่ว่าทะเบียนขาดเกินนะครับ
แม่นแม่นเอามาหมด
ก็ แสนสองหมื่นนะครับเนี่ย
มันต้องผมไม่มา
เอาไป
ผมบอกให้ไปเอารถรถมา
ทำดำเหมาะเลยนะครับ ตอนเดียว คันนี้ก็แสนเจ็ดนะครับ
แป๊บนึง
ครับ
ไมโครตัวนี้ก็ตัวนี้เป็นมิตซู มิตซู ร้อย ร้อยสิบตัวนี้
อันนี้มิตซูร้อยสิบนะครับ
ตัวนี้ขายอยู่สองแสนสอง
แมคโคร สองแสนสอง ใช้งานได้เลยนะครับ แมคโครคันนี้นะครับ สองแสนสองหมื่นนะครับ มิตซูร้อยสิบนะครับ
ครับมันมีด้านหน้าผ่านหลัง
ใช้งานได้เลยนะครับ
แล้วก็ถามหาเล่มทะเบียนของเขาด้วย หรอครับ ครับสวัสดีครับ เรียนมาขึ้นได้ไอ้รถรถไลโก้ครับ
นี่ครับ เอ็ม เอส หนึ่งหนึ่งศูนย์ขีดสอง ตัวนี้เป็นตัวเดิน
ในช่วงไหนบ้างครับ
เหมือนรถเกี่ยวเลยครับ ใช้มอเตอร์ขับนะครับเนี่ย
เอาสองแสนสี่พ่อครับช่วงไหนพ่อ อันนี้คือขายครับผม
ภายในครับ กระจกหน้าไม่มีแล้วนะครับ นะกระจกหน้าไม่มี ขับได้นะครับปกติเลยครับ
ตามที่จองครับตรงไหนเอกสารไม่ทัน
เอาใครสนใจนะครับรถมือสองนะครับที่ร้าน พิทักษ์แทรคเตอร์นะครับโอ้โหรถเยอะมากนะครับ นี่ครับ มีทุกแนวเลย อีแตนครับ
อ่า อีแตนตัวนี้ช่วงช่วงล่างโตโยต้าสี่ล้อ
อ๋อเป็นช่วงล่างของ
ห้าเกียร์
เป็นช่วงล่างของสี่ล้อ
อ่าเป็น
นะครับ
ช่วงล่างสี่ล้อ
อันนี้เพิ่งประกอบใหม่แล้วพี่หรือยังไง
อ่าตัวนี้ ทำสีใหม่
ทำสีใหม่
ปรับสภาพ
อ๋อ
ระบบไฟใช้ได้ครบ ไฟชาร์จไฟไฟชาร์จไฟอะไรใช้ได้ปกติ
เท่าไรครับคันนี้
ตัวนี้อยู่ห้าหมื่นเอาเครื่องใส่วิ่งได้เลย
ห้าหมื่น
ระบบเบรกใช้ได้
ห้าหมื่นนี่ไม่ได้เครื่องเนาะ
ไม่ได้เครื่องครับ
นี่ครับเป็นโครงอีเต็นนะครับ ห้าหมื่นบาทไม่รวมเครื่องนะครับ เป็น ปรับสภาพให้ใหม่นะครับก็ ทำสีให้ใหม่ทั้งคันนะครับ ช่วงล่างของสี่ล้อนะครับ เป็นคัสซีสี่ล้อนะครับ นี่นะครับ ไฟติดหมดแล้วนะครับไดชาร์จพร้อมนะครับ ห้าหมื่นบาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ผมก็ได้พามาดูที่ร้านพิทักษ์แทรคเตอร์อีกรอบนะครับนะมารอบนี้ก็ เจอเจ้าของร้านนะครับนะได้รู้ราคาทุกคันเลยนะครับ โอเคใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับมาตามเบอร์นี้เลยนะครับ หรือว่าอยากจะมาดูด้วยตัวเองก็ มาได้ที่ร้านพิทักษ์แทรคเตอร์นะครับอยู่ที่บ้านหนองไฮนะครับตำบล ตลาดโพธิ์ อำเภอลำปลายมาศนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะแวะมาเยี่ยมชมอีกนะครับ โอเคก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ